คอหน่อยค่ะ
เออ แล้ว
ในคอในคอโทษนะคะโทษนะคะ
น้ำมะพร้าวสกัดเย็นไปทำน้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวสกัดเย็นลูกหนึ่งมันก็ได้ขวด
ในคอในคอคอโรงเรียน
ml หนึ่ง
จับ
โอ้ผู้ใหญ่บุรีรัมย์คือเขาทาแถว
ปกตินะก้อนเห็ดที่เขาขายเขาจะขายก้อนที่เดินเชื้อเดินเต็มก้อนแล้วนะคะ
ธรรมดา
อ่าได้ได้ได้
บะมณีขอบ
อยู่ในน้ำแต่พวกแต่พวกนี้
อ่านให้แน่นนะคะ
อาหารอาหาร
ยี่สิบปีต้องมีแรง
ใช่บ่มีอาหาร
ช่วงวันนี้
เขาขายไม่ได้
ตัวฐานนี้นะคะ มีวิทยากรประจำฐานอยู่ อยู่สี่คนนะคะ คนแรกนะคะน้องนุชวันมณีนะคะอ่าแล้วก็มียามพี่ออสแปะนะคะ แล้วก็มีสิรินุชนะคะสิรินะคะ ผู้พูดนะคะ ค่ะ ส่วนผสมนะคะของเห็ดเนาะของก้อนเห็ด
มันนาปิดเสียงโทรศัพท์เราเด้อเวลาเขา
ก็จะมีขี้เลื่อยนะคะ มีขี้เลื่อยขี้เลื่อยยางพารานะคะ มีรำละเอียดนะคะ มีปูนขาว อันนี้คือส่วนผสมหลักนะคะ ส่วนอาหารเสริมก็จะมีภูไม้ค่ะ ยิบซ้ำแล้วก็ดีเกลือตัวเร่งปฏิกิริยานะคะภูไม้นี่ก็จะเป็นอาหารเสริมเนาะฆ่าเชื้อโรคเชื้อราบางชนิดได้นะคะ ยิบซ้ำยิบซ้ำนี่ก็จะช่วยให้ก้านดอกแข็งแรงให้ดอกมีความกรอบแข็งแรงนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เราต้องเติมความชื้นเมื่อผสมตามสูตรแล้วนะคะ สูตรเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนึงเนาะผสมตามสูตรแล้วนะคะ ก็เติมความชื้น เติมน้ำนั่นเองนะคะ น้ำที่ดีก็คือไม่ควรเป็นน้ำที่มีเอ่อเป็นน้ำประปาที่มีคลอรีนนะคะ หรืออ่าน้ำบาดาลเราเอามาพักไว้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยมาเติมนะคะ ความชื้นที่เหมาะก็คือประมาณ 60 ไม่เกิน 70เปอร์เซ็นต์นะคะอ่าพอผสมแล้วนะคะ ก็เอามากรอกใส่ถุงค่ะ ถุงร้อนนะคะ ถุงร้อนขนาด 1กิโลเป็นถุงจีบนะคะ1กิโลแล้วก็พออัดก้อนเข้าไปนะคะกรอกเต็มถุงเนาะมันจะได้ประมาณ 9 ขีด แล้วก็ใส่คอขวดแล้วยางรัดนะคะ เอาสำลีอุดแล้วก็ไปนึ่งนะคะนี่รวบรัดตัดตอนเลยนะ นึ่งนะคะนึ่งที่หนึ่งร้อยองศาเซลเซียสเป็นเวลาสามชั่วโมงนะคะคุมไฟให้ดีนะคะ พอนึ่งเสร็จทิ้งไว้ให้เย็น ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วพักไว้ แล้วถึงจะมาหยอดเชื้อ อยากกินเห็ดอะไรก็ไปซื้อเชื้อมาหยอดนะคะเนาะเวลาหยอดก็คือต้องฆ่าเชื้อทุกอย่างให้เรียบร้อยฆ่าเชื้อที่มือที่อุปกรณ์นะคะ อ่ะทีนี้ลองผสมเลยค่ะ
อ่าผสมเลยค่ะกะละมังห้าขีดนะคะ
เอาผู้เจอว่างมือหน่อยว่าเอากลับไป
สูตรสิบโลค่ะอ้าว
เป็นอืม
มาค่ะมาค่ะมาช่วยกันค่ะ
สิบโลนี่คือใช้ที่เลื่อยยางพาราเป็นหลักนะคะสิบโล
มาช่วยกันค่ะ
เยื่อยางพารา
หญิงแก่งค่ะ ยกค่ะ ยกยกให้ผู้ชายดูค่ะ
ได้หกแล้วเด้อ
สี่กิโลโอ้ฮะหกกิโลบางเนี่ย
หกกิโลเลยอีก
รวมกะละมังค่ะกะละมังห้าขีดอ่ะ
เอาอีกสี่
กะละมังห้าขีด
กะละมังห้าขีดแล้วค่ะ
อ่า ลองดูค่ะ
ห้าครึ่งค่ะห้าครึ่ง
อ๋อ
ว้าว
โอเค
อีกค่ะอีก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 
อ๋อ
โอเค
ทีนี้ความชื้น 60%นะคะ เราต้องดูจากส่วนผสมที่เราได้มานี่แหละค่ะ ว่ามันชื้น มันแห้งขนาดไหนนะคะ
ไหนลำ ลำหนึ่งโล
ที่ได้มาครั้งนี้คือแห้งมากนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเติมน้ำเยอะหน่อย
ลำหนึ่งโล
รำอาหารหลักนะคะหนึ่งกิโล
ต้องขี้เลื่อยยางพาราเท่านั้น
ถ้าสูตรร้อยโลก็คือสิบโลนะคะรำร้อยสิบโล
ใส่เยอะเป็นไรไหมคะอันนี้ไม่เป็นนะคะ มันเป็นอาหารเทเลยค่ะเทเลย
ขาวหนึ่งขีด
เป็นลูกชายผมมันไม่
แถมได้ไหมนี่ไม่ได้เนาะ
ไม่ไม่ไม่ได้ค่ะไม่ใช่เด็กนะคะ
ที่ว่าแถมสักหน่อยว่ะที่อย่างอื่นยังอยากแถม
ปรับสภาพค่ะโอ้ยคุณบ้างหัน
อะไรครับรู้ไหม
ปูนขาวใส่เพื่อปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่าง
โอ้ย
รู้ไหมเยอะไหมครับ
นะคะ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราบางชนิดได้นะคะ
อ่าหนึ่งขีดพอดีค่ะ
อ่าพอดี
ขีดหนึ่ง
จะได้ใช่โรยอย่างงี้ครับเวลาผสมจะได้ง่าย
ค่ะใช่ค่ะ
ยิบซ้ำครับยิบซ้ำใส่ครึ่งขีด
ยิบซ้ำใส่เยอะดีไหมคะ ใส่เยอะแล้วเห็ดมันจะแข็งนะคะ
เขียวอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ ใส่พอประมาณนะคะ มันจะกรอบค่ะจะทำให้เห็ดกรอบ
ครับ
เขาเลยครับ
ค่ะ
ต่อไปดีเกลือครับ
อะดีเกลือค่ะ
ดีเกลือใช้
อ่าเริ่มคลุกได้เลยค่ะ เริ่มคลุกได้เลย
ใช้เท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะคลุกเลย
ได้หางช้อนเดียวเอง
คลุกไม่ต้องกลัวช้ำนะคะ รวดเร็วนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
พอค่ะ พอก่อนค่ะน้ำไม่ใช่ไม่ใช่คนนะคะ
พอพอ
ค่ะอะคนให้มันค่อยให้มันเข้ากันเลยค่ะอะเปลี่ยนก็ได้นะคะ
คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันเข้ากัน
เพราะมันเหนื่อย
เปลี่ยนมือได้ค่ะ เปลี่ยนมือได้ ยุงเยอะหน่อยระวังด้วยนะคะ
นั่นแหละค่ะ โอ้กำลังเข้ากันค่ะ
อืม
ค่ะ ได้คาเฟอีนแล้วค่ะ
เดี๋ยวครับพี่เราแข็งแรงนะ
โอ้โหแข็งแรงเลย
ใช่ค่ะ
เอ้ย
พอได้พอได้นิดนึงแล้วแข็งเมื่อกี้เมื่อกี้นี่ทำเป็นแบบ
นี่แหละกินกาแฟให้คุ้มค่ากาแฟหน่อยนะคะ ใช้แรง
พอพอก่อนค่ะน้ำพอก่อน
พอพอพอ
น้ำมาก่อน
แล้วมันจะแข็ง
อันนี้คือคาเฟอีนนะถ้าแอลกอฮอล์ยิ่งนี้อีก
เออโอ้โห
แอลกอฮอล์น่ะไม่ได้เห็นเลยเหรอเนาะ
แอลกอฮอล์น่าจะไม่ได้กินเห็ดนะ
เห็นไหมเมื่อเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าลินน้ำค่อยๆเหมือนลินเบียร์เข้าใจเลยใช่ไหมพูดนิดเดียวแค่นั้นเข้าใจเลย
ได้
ตอนนั้นเริ่มตาสว่างนิดนึง
วิทยากรพูดตอนไหนแล้วเหมือนลินเบียร์เนี่ยไม่มี
นู่นนู่นที่นู่น
อ๋อ ที่นู่น
ลินน้ำค่อยๆเหมือนลินเบียร์
ยา
อันนั้นฐานกวนน้ำยาเปล่าฐาน
ว่าอยากรู้มันเข้ากันดี
ครับกวนน้ำยา
คุณแม่ละเอียดเออคุณแม่ละเอียด
เอามือกำ
อ่าลงกำมือค่ะ
มือกำดูไหม
ค่ะกำมือค่ะ
ยังใช่ไหม
กำแน่นๆค่ะ อันนี้
ยัง
ถือว่าเกือบได้แล้ว
อีกนิดนึงไหม
อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ
ได้แล้วนะ
ได้ได้ได้แล้วได้แล้ว
ถ้าถ้านะเยอะกว่านี้
กันดีค่ะ
ไม่ไม่มันได้แล้วค่ะ
อีกนิดนึงก็ได้ค่ะอีกนิดนึงก็ได้เอา
เออแค่แค่คนให้มันเข้ากันค่ะ ที่มันเป็นก้อนคือน้ำมันจับตัวกันอยู่ค่ะ
เดี๋ยว
โหตรงนี้ยิ่งเยอะว่ะ
เห็ดนะเขาจะชอบความชื้นนะคะแต่ไม่ชอบความแฉะเนาะ
ไม่ได้ ไม่ได้ช่วงกัน เดี๋ยวเราจะไม่ทะเลาะกัน
ใช่ค่ะเอาค่ะเอาอีกค่ะ อีกค่ะ อีกค่ะ
โอ้ แข็งแรง
อืม
ไม่ได้หรอกเวลามันน้อย
ไม่ใช่กลับไปไม่ใช่กลับไปอะหลังยอก หลังยอกโทษฐานเห็ดเลย
เรามียาอยู่นะคะ
โอ้ยุงเยอะมาก
พรุ่งนี้แหละทำไมเมื่อยเมื่อยเนาะ
โอ้ โหหยุดตัวใหญ่
ยุงยักษ์
อ่าพอแล้วไหมพี่ออส
โอ้
ถึง
นี่ตัวใหญ่
ถึง
น่าจะ
ใส่น้ำอีกหน่อยก็ได้ออสใส่น้ำอีกหน่อย
นิดนึงนิดนึง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
นิดเดียว
อ๋อ
วัยรุ่น
ครับ
วัยรุ่น
ปกติปกติปกติผมจะนอนหกชั่วโมง
ว่าแม่นตำว่าแม่นตำโกแห้ง
ก็ได้สมองบ่ปลอดโปร่ง
ยังมาออกกำลังกายแล้วยัง
วันนี้ซ้อมพรุ่งนี้อีกนะคะ
วันแรกค่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็ปรับตัวได้ค่ะ
พรุ่งนี้ก็เข้าฐานเหมือนเดิมค่ะ
ปรับตัวได้ก็กลับบ้านพอดี
กลับไปบ้านนี่ตื่นเช้า
กลับไปบ้านเราติด
ทีนี้วิธีกรอกค่ะพี่ออส
นอนดึกนอนไม่หลับ
วิธีกรอก
อ่ะทีนี้กรอกค่ะกรอก
กรอกนะคะกรอกให้เต็มถุงก่อน
กรอกให้ว่องไวเลยนะคะผ่านไอ้แก๊งนี้นะคะ แก๊งสีชมพูเนี่ย
แกงเป็นแกงแล้ว
เป็นแก๊งแล้วมนุษย์ไฟฟ้าสีชมพู
ได้ฉายาแกงแล้วนะครับ
แก๊งสีชมพูเอาค่ะอ่านให้แน่น
กอกกอกเหมือนกอกเหมือนเดินเขาครัวงานช่วยงานบวชงานแต่งกันนะ
เออนั่นน่ะเอาเอาเอา
แล้วเขาครัวก็ยังกอกเร็วแท้
นั่นเลยกรอกที่อย่างกรอกกลับบ้านเหรอกรอก
เอาให้แน่นเลยใช่ไหม
ค่ะกรอกให้แน่น
อ่าต่อค่ะต่อก
รอกที่นี่กรอกค่ะค่อยๆค่ะ
อย่ากระแทกแรงถุงแจกด้วย
ใช่กลุ่มเมื่อกี้ปังเดียว
หนักแน่นแต่นิ่มนวล
นิ่มนวล
ลองดูค่ะ ไม่ลองไม่รู้กรอกใส่ถุงส่งให้เพื่อนเลยค่ะกรอกหรือไม่ต้องมากรอกค่ะส่งต่อเลยเอ้าลองดูค่ะลองดู
เอาหน่อยลอง
กระแทกกระแทกกรอกใส่กรอก
เร็วให้ว่องให้ไวให้ว่องให้ไวได้คาเฟอีนแล้วให้มันคุ้มไปมาเร็วมาเร็วช่วยกันช่วยกัน
คือจะเงาเงา
นี่มานะคะอุปกรณ์เราค่ะ
เร็วเร็วให้มันรู้ว่ากาแฟมีคาเฟอีนผสม
จับดูนะคะ ให้มันอย่าให้มันหลวมนะคะ
ลอง ดูค่ะไม่ลองไม่รู้
ต้อง
สว่างแล้วตื่นแล้วนะตื่นแล้ว
ดึงปากถุงให้แน่นค่ะยางรัดสองรอบพอนะคะ
ไม่ต้องใส่ใส่ใส่ดิใส่
ใช่ค่ะเห็ดที่มันเป็นขายาว ไม่ใช่เห็ดฟาง เห็ดเห็ดเข็มทองเห็ดอย่างเงี้ยค่ะเห็ดนางรมเห็ดนางฟ้าอย่างเงี้ยค่ะได้เห็ดลิ้นจือมันจะมีส่วนผสมของมันอีกค่ะมันมันไม่ใช่สูตรนี้ค่ะ มันจะมีไอ้พวกแร่ธาตุของมันอีก
บอมีผู้ใด
เห็ดหลินจือมันจะมันจะมี
นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จะได้ก้อนแข็งๆแบบนี้ค่ะ จับดูค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
อัดให้แน่นหน่อยนะคะเพราะว่าเวลาเราไปนึ่งมันจะยวบลงอีกหน่อยนะคะจะได้ความชื้นเนาะ
แม่คือกันรวมค่ะเห็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาดุกคนที่จะสบาย
รวมค่ะ
ปล่อยลอยไม่ได้คือเลี้ยงปลาดุกมันจะได้สวย
ใส่อีกค่ะใส่ได้หน่อยค่ะใส่ใส่ได้อีกหน่อย
ไม่ได้ป้ายนะ
เออเนี่ยสี่ก้อนเนี่ยสวยงามนั่นน่ะนะ
เอาคว้าให้เนี่ยเอาคว้าให้เนี่ย
อัดใส่หน่อยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณยัยอันเดียว
นี่
เร็วเร็วเร็วไปแรกรอบ
ใส่คอให้แน่นนะคะ ใส่คอให้แน่นก่อนนะคะดึง อันนี้ดึงดึงดึงขึ้นอีกหน่อยค่ะดึง ดึงให้มันอยู่ตรงกลางนะคะมันอยู่ตรงกลาง เวลาดึงเนี่ยออสถอนดึงหน่อย
วันเฮ็ดเบี้ยวอย่างไร
มีเพื่อนเสิร์ฟมาสามถุงกรอกไม่ทันเลย
เอาเลยค่ะเอาไปต่อไปต่อวัยรุ่นวัย รุ่นตอบยัง
บอกกับถุงเลย
เปียกวัฒนาไปต่อ
วัยรุ่นตอบหรือยังคะ
เดียวจบเลยเนาะ
วัยรุ่นแก๊งนั้นน่ะตอบหรือยัง
หัวหน้า
มามา
ไม่มีที่ต่อค่ะ
มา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 ส่งให้คนตอบนะ
อาจารย์ครับเป็นอย่างเขาคือต้องเอาอันนี้
ตอกให้หน่อยค่ะ
ซึ่งคือฆ่าเชื้อจากส่วนผสมที่เราได้มานี่แหละค่ะ
ตอนนี้ไม่เท่าไรหรอกต้องเคลียร์เชือกนี่แหละจะเดินหรือไม่เดินต้องเคลียร์เชือกนี่แหละ
ได้ค่ะ อ่าก็ค่อยลุ้นนะคะ
มันมัน
ครับ
อันนี้ถือว่าเชื้อเดินดีนะคะเดินดี
มีกลิ่น กินเหม็นกินกินปากเด้บ่แม่นว่ามีกิน
มันจะเดิน
เดี๋ยวพออ่า เดี๋ยวเราก็ได้กิน
อ่ะถือ คนละคนละจุกแล้วถ่ายรูปเฮ้ยสร้างภาพหน่อยดิ
คนละจุ๊บ
เออ มาไทย มาไทยเร็ว
โอ้สีชมพูสร้างภาพด้วยสร้างภาพด้วย
เอามา
เราเราคอยสร้างภาพเราคอยสร้างภาพ
ของเนี่ยชุด
ก็สวยนะก้อนเราทำสวยอ่ะ
อ่ะ
ยกมา
เฮ้ย
ของเราไม่แตกอ่ะอ่า
พอพอเวลาจะมีภาพเราก็
แต่อยู่ที่เกียงหน่อยนึง
เอามามามา
อยากจะสร้างนะ
เอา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 หันหน้าไปทางโน้นรวมพลัง แล้วตั้งเรียงทิ้งไว้ในที่แห้งไม่มีลมนะคะไม่มีลมรอให้เชื้อเขาเดินเหมือนที่เห็นเนี่ยค่ะ เชื้อเดินเนี่ยค่ะ รุ่นหนึ่งเนี่ยเนาะรุ่นหนึ่งได้ซ้ำนี่ค่ะเจ้าของไม่เห็นซ้ำนะคะเนาะเนี่ยเชื้อเขาจะเดินลงมาเต็มถึงก้นเลยนะถึงก้นแล้วก็เราค่อยไปเปิดหน้าดอก เปิดหน้าดอกก็คือ เอากระดาษเอาอะไรที่เราปิดออกแล้วก็เขี่ยใช้ช้อนหางช้อนนะเขี่ยแต่ก่อนที่จะทำอะไรกับเขานะคะ เราต้องฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์
อืม
ทุกครั้งทั้งมือทั้งอะไรเพราะว่าเขามีศัตรูก็คือพวกเชื้อราแดงราดำราเขียวพวกเนี้ยนะคะ ถ้าติดนิดนึงก็คือไปหมดเลย มันลามเร็วมากสปอร์มันนิดเดียวเองนะคะ ต้องระมัดระวัง แล้วอาทิตย์หนึ่งเราก็จะได้กินเห็ดเนาะไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะคะ พอเก็บเวลาเก็บก็คือโยกๆแล้วดึงออกทั้งยวงเลยนะคะ ถ้าไม่หมดต้องเอาช้อนเขี่ยแต่ก็ต้องฆ่าเชื้อก่อนอยู่ดีนะคะ แล้วก็จะได้กินต่อเนื่องไปเรื่อยๆประมาณสี่ห้าเดือนนะคะหนึ่งก้อนให้ผลผลิตประมาณสองกิโลสองกิโลกว่าได้นะคะ นี่ประมาณนี้
เอ๊ะหัวหัวหน้าครับ ผมเห็นบางชาวบ้านถ้าก้อนมันกับเขาเขาปาดปาดจุกมันออกนะ
ปาดจุกมันออกเพื่อให้มันออกใหญ่มากขึ้น
โอ้ครับ
แต่ว่ามันจะเก็บผลผลิตได้น้อยลง
ครับ
นะคะ มันจะคุมผลผลิตไม่ได้ แต่เหมือนถ้าเห็นสภาพเนี้ย ถ้าถุงมันแตกข้างหลังหรืออะไรเงี้ยเห็ดเขาจะออก
เออ ครับ
แตกตรงไหนเขาก็ออกตรงนั้น แต่ว่ามันจะยากในการดูแลรักษาเพราะเราต้องลดความชื้นลดน้ำผ่าน ถ้าน้ำเข้าก้อนมันเน่าค่ะ
เออ นั่นดี
ค่ะจะยากในการดูแล
ถ้าน้ำเข้าได้นี่เน่าเลยแน่นอน
ใช่ใช่ค่ะ
เยอะค่ะแต่มันได้ครั้งสองครั้ง
อ่า มันจะได้น้อยกว่านะคะ
ชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะ
อ่า ชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะอย่างที่บอกไปนะคะ
กินอย่างเดียว
แล้วอุณหภูมิที่เหมาะสมก็ประมาณ 25 องศาเซลเซียส
ชื้นอย่างเดียวห้ามแชะ
โอเค
อ่ะ
อ้าว
เย้
เชื้อยังไม่ไปถึงไหนเลยยังไม่เริ่มทำเลยจ้ากลับบ้านแล้ว
อันอันนี้ของรุ่นหนึ่งนี่รุ่นไว้สามปีนะถึงจะได้กิน
รุ่นหนึ่งอ่ะไม่ได้เห็นด้วยซ้ำ.